สวัสดีเด้อเพื่อนๆทุกคน ผมวิ่งไล่สไตล์นักวิ่งห้วยแถลงนั่นเด้วันนี้ก็จิมพามาซ่อมพัดลมเนี่ย ตั้งสเปิดอยู่เนี่ย เพื่อนบ้านยกมาแต่คลองสอง บอกว่าวิ่งเอ้ยเพื่อน ช่วยดูให้จักนิดเบิ้งวะเบอร์1 2 3เนี่ย มันอืดไม่มีแรง ดูเพจข้างหลังมันก่อนตามสไตล์ของเองกันเด้ว่าไง เพจข้างหลังมันเขียนว่างี้เด้เนี่ย พัดลมตั้งโต๊ะ 16 นิ้วรุ่น HT-S16M7 ขนาด 400 มิลลิแอมป์แรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์กำลังไฟฟ้า 50 วัตต์ กระแสไฟฟ้า 0.23 แอมป์มาลองเสียบลองเปิดดูก่อน เสียบเด้อเนี่ย เสียบปลั๊กเสียบปั๊บเปิดไฟอ่ะเปิด เบอร์1เนี่ยดูใบทั่วดูที่หมุนไหมเนี่ย เปิดอยู่นี่เบอร์1เด้อไม่แรงเลยค่อยเอาเบอร์2ทีเบอร์2คือเก่าไม่มีแรงเลยเบอร์3ดีขึ้นมานิดนึงเอามาดูที่มันเป็นอะไร มันถึงหมุนไม่มีกำลังเหมือนคนป่วยแท้เอาปิดลื้อกันเลยเลือกก่อนโอ้ฝุ่นเต็มเลย เดี๋ยวก็ค่อยล่างเดี๋ยวหลังจากซ่อมแล้ว เดี๋ยวก็หมุนดูแกนก่อนเอาแกนก็ไม่หนืดเด้อนี่ หมุนลื่นอยู่ ถ้าแกนมันไม่หนืดแบบนี้ก็ลื้อดูตัวขาปลามันนี่เด้อ หรือบางคนก็เรียกว่าแคปลันนี่แหละอะไรก็ว่ามันไป แล้วแต่ที่เรียกดอก เนี่ยถอดฝาครอบหลังออกมาก็จะเห็นแคปลันมันเนี่ยหรือขาปลาอย่างที่หลายๆคนเรียกกันเนี่ย ดูค่าก็ตัวมันที่เนี่ย 1.5 ไมโครฟารัด 400 โวลต์ AC ก็คือกระแสสลับ 50/60 เฮิรตซ์นั่นคือใช้ไฟบ้านเราปลดขั้วออกขั้วหนึ่งเด้อจะได้วัดมันจะได้รู้ข้างไหนก็ได้ นี่ปลดออกเลย วัดดูก่อนว่าค่ามันลดไหมไอ้มิเตอร์เครื่องนี้มันมีวัดค่าปลาได้ นี่หมุนไปสัญลักษณ์ของมันนี่เรากดแล้วก็จิ้มดูเลย แดงจิ้มปั๊บแล้วก็ดำจิ้มดูมิเตอร์เด้อมันขึ้นเท่าไหร่เหลือ 320เสีย แห่งตัวนี้ค่าปลาตัวนี้ค่ารถละ ไม่มีกำลังเปลี่ยนทิ้งเลยแบบเนี้ย ปกติมันจะต้องขึ้น 1,000 1.5 ก็คือ 1,500 อันนี้มันเหลือแค่300กว่ามิเตอร์เนี่ย เอาที่มันวัด ค่าปลาได้ บางตัวมันก็วัดไม่ได้ก็แล้วแต่เราจะเลือก นี่ค่าปลาของใหม่ได้มาแล้วเนี่ย 1.5 ไมโครบวกลบ 5% 450 โวลต์ รับกระแสได้มากกว่าอันเดิมอีกก็ยิ่งดีเด้ถอดเลยนี่สี่แฉกตัวเดียวนี่ ถอดเปลี่ยนเลย เปลี่ยนทิ้ง ใส่ไป ใส่ไปเลยนี่ ใส่ท่อหดเข้าไปก่อนเด้อนี่ ใส่เข้าไปในสายก่อนนี่เดี๋ยวเวลานั้นจะได้รูดปื้ดทีเดียวเด้ใส่ท่อหดเข้าไป สีดำนี่ก็ใส่สีแดงก็ใส่นี่ท่อหด เพื่อนบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะเราใส่สายไหน ไอ้จริงๆแล้วสายเนี่ย ใส่เส้นไหนก็ได้สาย ดำมาใส่ ดำใส่เท้านี่ก็ได้ใส่สีส้มนี่ก็ได้ เพราะเป็นกระแสสลับ ไม่จำเป็นใส่ได้หมดก่อนที่ใส่ ขาปลาตัวใหม่เข้าก็วัดดูก่อน นี่สีแดงจับนี่ แดงจับแดงอ้าวนี่ ตั้ง มิเตอร์ไว้ที่เดิมแหละฟารัดดูมิเตอร์เด้อขึ้นเท่าไหร่ เนี่ย เห็นไหมล่ะ 1.51 มันต้องได้อย่างนี้ตามค่าที่มันต้องการ 1.5 อันนี้ 1.51 มากกว่าด้วยนิดหน่อย ใช้ได้มาใส่เลยนี่แหละจะได้ไม่หลงทางเสียเวลาถอดเข่าถอดออกบางที ซื้อมาสีมันอาจจะลดหรือมันเสีย โอเคตัวนี้สมบูรณ์ใส่ไป ทำเอาเด้อเพื่อนเอ้ยนี่ พัดลมไม่มี แรงเนี่ยหมุนค่อยหมุนอืดเนี่ย ดูแกมันดามันมีสองสาเหตุว่างั้นเถอะ สาเหตุหนึ่งก็แกนฝืด แกนฝืดกับหมุนไม่มีแรงเหมือนกัน สาเหตุที่สองก็ สีแห้งลดค่ากับหมุนไม่แรงเหมือนกัน แต่ตัวนี้สีแห้ง ขูดก่อนเด้ ทุกทีแหละต้องขูดมันอาบน้ำยามาบางทีมันบัดกี้อาจจะไม่ค่อยติด ถ้าเป็นหัวแรงเกรดต่ำๆเลยแล้วเลยเดี๋ยวไม่ติด มีหลายคนบ่นอยู่ซื้อมาจากตลาดนัดทำไมมันไม่ติดฮึ ก็ว่ากันไปเด้ออันนั้นพันนะเด้เนี่ย พันก่อนเข้าไปเลยแต่อย่าลืมใส่โทษเข้าไปก่อนอย่างที่ทำให้ดูแหละใส่โทษเอาพันไป พันแมป นี่ก็พันไปพันเข้าไปเลย มัดกีเข้าไปเลย นี่แหละเงางามเด้ ถ้าเรา ขูดเรื่องก็จะสวยเงางามวาวับ นี่ท่อหดที่ใส่ไว้นี่ก็ลูดขึ้นมาเลย ลูดเข้าไป เพื่อความสวยงามอันนี้ก็ลูดเข้าไปให้กัน นี่ ท่อหดลูดใส่แล้วก็ ทะโยโป หดแวบ ปู วาบเจียวจ้าบ สวยงามไม่เป็นปุ่ม ขันจัดเข้าตำแหน่งเดิมแฟบ ออกมาบึ๊บ จบเลย นะ เรียบร้อย จะได้สวยงามนิดนึงนี่ เลี้ยวเลย เลี้ยวจ้อยนี่ ภาษาโคราชบอกเลี้ยวจ้อย อ่ะเดี๋ยวจะเอาใบใส่รองก่อน แล้วค่อยล่างใบเขา ว่ามันจะแรงไหมล่ะมาดูกัน ใส่เลยจะได้ลองดูว่ามันจะ แจ๋วไหมล่ะเอาใส่แล้วนี่หมุนเบาวิว เสียบมาเปิดเบอร์หนึ่ง เอา แรงเดี๋ยวที่นี่ใส่ดาแรงริ้วเลย เนี่ยเห็นไหมล่ะ เบอร์สาม ยิ่งแรงใหญ่เลย ผ่านเนาะเพื่อนๆสีมันลดค่าหรือค่าปลาแคปรันเนี่ยมันลดค่า แต่มันมี สองสาเหตุเด้ออย่าไปหลงเปลี่ยนซีซะทีเดียวต้องดูแกนด้วยถ้าแกนมันหนืดก็ต้องทำแกนแต่ตอนนี้ แกนไม่หนืด สรุปปัญหากันนะเพื่อนเนาะวันนี้ พัดลมไม่มีกำลัง ซีเนี่ย ค่ามันลดมันแห้งเปลี่ยน แคปรันไปตัวเดียวก็ใช้ได้ แต่ก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยแนะนำนิดนึง ต้องดูแกนมันด้วยเด้อเพราะมันมีสองสาเหตุพัดลมไม่แรงคือแกนฝืด กับแคปรันเสีย ถ้าแกนฝืดก็ ล่างแกนหยอดน้ำมันด้วย แต่ตัวนี้แกนไม่ฝืด แคปรันเสียตัวเดียว บางทีก็แคปรันไม่เสียเสียแกน ก็ ดูว่า อย่างใดอย่างหนึ่งมันเสียแล้วค่อยตัดสินใจเปลี่ยน มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนั่นเด้มาแชร์กันไปแบ่งปันกันไป เดี๋ยวก็จะได้เปิดลองอีกทีเด้ บิดให้แน่นเลยอ้าวเนี่ย เอี่ยมอ่องเลยล่างละ ใส่เลยใบพัดใบเพิดล่างสะอาดเอี่ยมกิ๊ก เอ้าครอบลงไป ใส่ ตบล็อกกลับ มาลองอ่ะเดี๋ยวหมุนไม่เราอ้าวเสียบเปิดไฟปั๊บเอาเบอร์หนึ่ง หมุนเด้อ เงียบเลย เบอร์สอง แรงอะไรเนี่ย เย็นด้วยเลยเบอร์3แรง1 2 3ใช้ได้สายก็ใช้ได้เอาตรง ตรงก็ใช้ได้เด้ ปิด จบเนาะเพื่อน สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนโชคดีมีเงินใช้ทั่วหน้าทุกคนขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ